สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกิ่งเหมยอีกแล้วนะคะ น้องกิ่งเหมยจะพามาเล่นกากเพชรนะคะ แล้วก็จะมาเขียนชื่อว่าแซนดี้นะคะ ถ้าใครถามว่าแซนดี้นี่หมายถึงว่าอะไรนะคะ หมายถึงว่าน้องหมาของกิ่งเหมยเองนะคะ น้องหมาเราชื่อว่าแซนดี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนแซนดี้กันเลยนะคะ นี่นะคะก็เขียนอย่างนี้นะคะหนูเขียนไม่ถนัดนะคะทุกคน ก็เขียน ตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้มันก็จะเหมือนเลข5ทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัว A เหมือนแบบเราเปลืองกากเพชรอะทุกคน <laughs> เหมือนเราเปลืองกาก เขียนกะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่คือกากเพชรนะคะทุกคนนี่ค่ะ เราจะพามาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็ ทำเลย เก็บอันนี้ แล้วก็อันนี้ขึ้นมา เขียนคำว่า แซนดี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะเอาใช้อันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนว้าย ไม่ต้องแล้ว แล้วก็ใส่ตัว A ลงไป เหมือนคำเมื่อกี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะเยอะ โอ้ทุกคนมันเยอะมากเลยอ่ะ ก็มันออกมาเยอะมาก แต่มันก็จะเป็นตัวนี้ ใช่ไหม เราไม่ได้ดูนะ ก็ตัวนี้แล้วก็ตัว นี้นะทุกคน ว่าเราบีบเยอะเกินไปอ่ะ แบบนี้นะคะ เราทำแบบนี้หมุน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 เก็บ แล้วเราก็จะเอาสี นี้ เราจะใช้ หมดทุกสีนะคะ เราจะใช้เป็น มันจะมีสี2 4 5 สีนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้แค่ อุ้ยมันครบ5สีพอดีเลยค่ะ ตอนแรกเราจะเอาไปสีชมพู นี่นะคะมีสีชมพูค่ะ ชมพู แล้วก็เทลงไปเลย ไม่ต้องเทเยอะนะคะ เทเท่านี้ก็พอนะคะ เทอีกนิดนึงก็พอแล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาจุกลงไป แล้วเราก็เอามือมาจับแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยไปเลยค่ะ โรย นี่นะคะเราก็จะใช้เสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไปเราจะเอาไปสีนี่นะคะ น่าจะเป็นดำขาวนะคะทุกคนเราเห็น ใครคิดว่าสีดำหมดก็เม้นมาด้วยนะคะ อุ้ยเทเยอะเกินไป ยังไงตัวสุดท้ายเราจะเอาสีผสมกันนะทุกคน นี่นะคะเราก็กำลังจะ ต่อไปจะเป็นสีนี่นะคะ เราก็มาแกะกันเลย ตัวสุดท้ายเราจะเอาเป็นสีผสมเลยนะ ถ้าเราเทเยอะแล้วก็ ขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคน นี่เราก็ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ ตัวต่อไปก็คือสีนี่ค่ะ อันสุดท้ายเราจะเอาสีผสมเลยนะทุกคน ไม่เกือบโดนหมดเลย อุ้ยเทเยอะค่ะทุกคน มือใหญ่ นี่นะคะตัวนี้เราก็จะใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่ค่ะ จะใส่ลงไปแบบนี้เลย ตัวสุดท้ายเราจะเอาไปสีผสมเลยนะ เราก็จะแกะอันนี้แค่ นี้ เราแกะไม่ออก แกะไม่ออกค่ะทุกคน อุ้ยออกแล้ว แล้วก็เทน้ำลงไป เทน้ำลงไป ก็อาจจะเสียงดังนะคะ ถ้าเสียงดังก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วก็มาผสมกันเลย เอามาใส่กันแล้วก็ผสม ผสมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มา โรยเลย มันสวยมากมากเลย นี่นะคะ แล้วเราก็รอสักพักให้มันเซ็ตตัวให้มันแห้งนะคะทุกคน แล้วทีนี้เราก็มาดูอีกรอบนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ จะนานๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องรอมันนะคะ และทีนี้ก็ ถ้าจะให้เราทำคลิปอีกก็เม้นมาเลยนะคะ ถ้าไม่สวยก็เม้นบอกว่าไม่สวย ถ้าสวยก็ไม่ว่าสวยมากค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ